สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อุทัยธานีนะครับ เป้าหมายของเราตรงนี้ก็คือหุบป่าตาด ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ พอขับรถมาแล้วนะครับ ที่จอดรถนี่โอ้โห สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่นะครับคือหุบป่าตาดนะครับ เขาเปิดให้ประชาชนเข้าไปใช้บริการไปเที่ยวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับเพื่อนๆ และก็ตอนที่คนเยอะที่สุดนะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะที่สุดก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดให้พี่น้องประชาชนเข้าไปใช้บริการนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณด้านหน้านะครับ คือทางเข้าหุบป่าตาดนั่นเองนะครับ ก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ แล้วก็มีป้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวามือของทางเข้า ก็จะเป็นที่ขายบัตรนะครับ สำหรับผู้เข้าชมนะครับ สำหรับบัตรเข้าชมนั้นผู้ใหญ่ก็ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาทนะครับ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติก็ สองร้อย บาทขาดตัวนะครับ ไม่มีการต่อรองทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ราคานี้จะยืมไฟฉายเจ้าหน้าที่ไปด้วยก็ได้นะครับ แม้ทางขึ้นนี่ทำดีเลยทีเดียวครับเพื่อนๆครับ แม้พอเราเดินขึ้นมานะครับ ได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเจอรูปปั้นนะครับของท่านพระอาจารย์ทองหยดนะครับ พระอาจารย์ทองหยดสันติกโร นามสกุลใจดีเนี่ยนะครับ พระองค์นี้แหละครับที่เป็นผู้ค้นพบหุบป่าตาดนะครับ พระอาจารย์ทองหยดนั้นความจริงและพื้นเพท่านเป็นคนบางมูลนาคจังหวัดพิจิตรนะครับ ท่านมาบวชนะฮะที่วัดมณีชลขันธ์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ วัดมณีชลขันธ์นี่ก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนั่นแหละนะครับ บวชแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ท่านก็เดินธุดงค์นะครับ ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขากลับท่านก็มาพักที่วัดถ้ำทองนะครับ วัดถ้ำทองอยู่ตรงไหนนะครับ วัดถ้ำทองก็อยู่บริเวณก่อนจะถึงหุบป่าตาดนั่นแหละเพื่อนๆครับนะแล้วก็ท่านเองนะฮะก็มาเจอหุบป่าตาดแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะด้วยเพื่อนๆก็จะทราบนะฮะว่าหุบนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนหลุมนะฮะที่ลึกลงไปในภูเขานะครับ เป็นหลุมลึกลงไปเป็นหุบขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็ไม่มีทางเข้าจากด้านนอกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะหลวงพ่อทองหยดเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านตำบลทุ่งนางามนั่นแหละ ก็ร่วมไม้ร่วมมือด้วยการอนุญาตจากเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเนี่ยนะครับก็เจาะ นะฮะผนังถ้ำนะครับเพื่อให้เป็นทางเข้าไปเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเวลาเข้าไปเนี่ยจะมีช่วงแรกนะเพื่อนๆ ที่มืดเนี่ยนะครับทางมืดเป็นโอ้โหนะฮะ เป็นหลายเมตรเลยทีเดียวนะครับเป็น สิบยี่สิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับเป็นทางมืดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผ่านเข้ามาด้านในนะครับก็จะยังคงเป็นทางที่นะครับ ถูกเจาะทะลุเข้ามาด้านในนะครับโอ้อันนี้ก็ต้องเป็นความมานะพยายามของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ญาติโยมนะของตำบลทุ่งนางามในในในช่วงนั้นในปีนั้นนะครับต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับท่านนะครับที่ท่านต้องการจะให้ญาติโยมได้เห็น สถานที่สวยงามแห่งนี้นะครับ เมื่อเข้ามาด้านในครับเพื่อนๆก็จะมีจุดชมวิวจุดแรกนะครับสิ่งที่เราเห็นนั้นนะครับก็คือป่าตาดนะครับซึ่งเป็นพืชโบราณนะครับ ลักษณะก็พันธุ์เดียวกับต้นปาล์มนะครับก็จะเป็นแฉกๆนะครับก็จะคล้ายๆกับใบจากเหมือนกันครับเพื่อนๆแล้วก็เป็น ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับคือตอนที่หลวงพ่อทองหยดท่านลงมาเนี่ยไม่รู้ว่าลงมาด้วยวิธีใดนะครับนี่ก็ต้องกราบขอบพระคุณความมานะพยายามของท่านที่ท่านอยากให้ญาติโยมได้ชื่นชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าโบราณนะครับพืชพันธุ์ชนิดหายากแบบนี้นะครับ เอ่อเป็นป่าที่นะฮะ นี่นี่แหละครับต้นตาดที่ที่เต็มเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆครับนะฮะแล้วก็ ระยะเวลาในการเดินชมนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปกลับก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับไม่ไม่ไกลนะฮะแล้วก็ทางเขาทำอย่างดีเลยครับเพื่อนๆนะฮะเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยนะครับแล้วก็เดินชมไปด้วยโดยใช้ระยะเวลาเดินชมผมว่าประมาณสามสิบนาทีสี่สิบนาทีก็น่าจะได้นะครับแล้วก็จะมีคำอธิบายนะฮะว่าไอ้เจ้าต้นตาดนี่มีความหมายคืออะไรชื่อทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างไรนะครับ อธิบายได้ด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะมาเจอถ้ำ นะฮะซึ่ง ภูเขาที่เราเจอเนี่ยนะฮะภูเขาที่ที่เป็นหุบป่าตาดนี้เป็นภูเขาหินปูนนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีความสวยงามนะเราจะขึ้นไปถ่ายภาพนะฮะก็จะมีป้ายบอกได้เลยนะครับถ่ายภาพได้เลยตรงไหนเป็นทางตันป้ายเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับซึ่ง ทางเดินนั้นสะดวกสบายเหลือเกินนะครับเพื่อนๆครับนี่นะฮะเป็นภูเขาหินปูนที่มีซอกถ้ำมีอะไรต่างๆอยู่นะครับก็ ความสวยงามนี้หาได้ยากจริงๆนะครับนี่ไม่รู้กี่พันกี่ล้านปีมาแล้วนะครับที่มีพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับเพื่อนๆนะฮะ เห็นไหมครับพอเดินมาสักระยะหนึ่งนะฮะก็จะเป็นแบบ โอ้มีต้นตาดขึ้นนะครับแล้วก็มีช่องนะฮะที่แสงเนี่ย ทะลุเข้ามานะครับเนี่ยฮะเพื่อนๆฮะเวลาเราไปชมนี่ก็สวยงามจริงๆนะครับเอาเดี๋ยวเพื่อนๆชมบรรยากาศไปก่อนนะเดี๋ยวเราพูดคุยกันต่อนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับวิวสวยๆแบบนี้นะเราต้องมาถ่ายภาพบันทึกไว้ ในความทรงจำนะครับบันทึกภาพสวยๆเก็บไว้นะครับมีกล้องดีๆนะฮะมือถือที่ชัดๆนะครับนี่คือความสวยงามที่เราเหมือนเราย้อนกลับไปยุคจูราสสิกพาร์คนะฮะยังไงอย่างนั้นเลยบรรยากาศแบบนี้นะครับแหมถ้าพื้นที่ตรงนี้กว้างหน่อยนะแล้วก็สื่อสารให้ ผู้สร้างภาพยนตร์ต่างประเทศเห็นนะครับนี่มันบรรยากาศมันได้เลยนะฮะยุคจูราสสิกเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้โห ดูสิครับเพื่อนๆอันนี้เป็นหินปูนนะฮะของภูเขาแห่งนี้นะครับอันนี้ก็ไปด้านบนสุดแหมจินตนาการดูซิว่าเวลาหลวงพ่อท่านลงมานี่ลงมาได้ยังไง นะครับนี่นะครับ นี่ก็คือความสวยงามของหุบป่าตาดนะครับเพื่อนๆอยากเชิญชวนเพื่อนๆได้ไปเที่ยวกันนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อันซีนอุทัยธานีนะครับเอาชมความสวยความงามไปก่อนนะเพื่อนๆนะ เรามาพูดถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของที่นี่เพื่อนๆนะฮะ ถ้าเป็นหน้าฤดูฝนก็จะมีกิ้งกือสีชมพูด้วยนะเป็นกิ้งกือตัวเล็กๆนะก็หาที่อื่นไม่ได้แล้วครับนอกจากที่นี่ก็มีปรากฏด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพบรรยากาศสวยงามแบบนี้แบบยุคจูราสสิกนะครับแบบยุคโบราณโบราณแบบดึกดำบรรพ์แบบนี้ ก็เห็นจะมีเฉพาะที่นี่แหละครับที่มีความดูต้นมงต้นไม้ดูป่าตาดที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับแล้วก็โบราณแบบนี้โอ้โหมีไดโนเสาร์มานะ อ่าขอยืมจาก <laughs> สวนนงนุชมาตั้งสักตัวสองตัวเลยโอ้มันจะได้บรรยากาศมากเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นถ้ำ หินปูนขนาดใหญ่แบบนี้ความสวยงามแบบนี้ว่างๆมาชมกันครับเพื่อนๆครับ